สวัสดีครับสวัสดีแฟนเดอะแบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคยนะวันนี้วันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นะครับ ขึ้นเดือนใหม่กันอีกแล้วนะเผลอแป๊บเดียวนะครับ จะปีใหม่อีกแล้ว อีก 2 เดือนเท่านั้น เดือนนี้แล้วก็เดือนหน้านะครับ ก็จะมีเทศกาลปีใหม่แล้วก็ต้อนรับลมหนาวกันนะครับ ใครที่ชอบหน้าหนาวก็เตรียม เสื้อกันหนาวเอาไว้ได้เลยนะก็ใกล้จะต้อนรับลมหนาวกันแล้วนะครับ อีกไม่นานนี้เชื่อว่ากรุงเทพอาจจะมีลมหนาวพัดผ่านมาเยือนนะฮะไปพูดถึงเรื่องข่าววันนี้กันก่อนวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันนะก็รวบรวมมาจากช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเป็นเรื่องบทสัมภาษณ์ควันหลงที่เราพ่ายแพ้คริสตัลพาเลซคาบ้านไป 2-0 นะเป๊ปก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบว่าไม่ติดใจเรื่องใบแดง แล้วก็ชื่นชมฟอร์มของทางคริสตัลพาเลซด้วยว่าเล่นได้ดีเยี่ยมนะครับรวมไปถึงไอเมริกลาป๊อกก็ออกมาขอโทษผ่านสื่อโซเชียลของตัวเองเรียบร้อยแล้วก็ขอโทษเพื่อนร่วมทีมขอโทษทีมขอโทษแฟนบอลนะครับในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปแล้วก็มีเรื่องของรูเบน ดิอาสบอกว่าทีมเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีแล้วก็ยังต้องปรับปรุงไปอีกนะครับรวมไปถึงเรื่องของทีโอ เอร์นันเดสตอนนี้มิลานกำลังเร่งต่อสัญญาใหม่กันท่าซิตี้ที่ก็อยากได้แบ็กซ้ายรายนี้มาเสริมทัพเช่นเดียวกันรวมไปถึงต้องส่งใจนะฮะให้อดีตตำนานของเราอย่างพี่กุลอากุเอโร่พี่บ่าวของเรานะอยู่ดีก็หายใจไม่ออกนะครับแล้วก็ล้มลงกลางสนามต้องเปลี่ยนตัวออกแล้วก็ส่งโรงพยาบาลกระทันหันเลยนะครับก็เดี๋ยว detail เป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไปไล่เรียงกันในเนื้อหาของข่าวแล้วกันนะครับนี่เป็นประเด็นข่าวคร่าวๆที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้ก่อนอื่นก็จะไปฟังคลิปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกด Like กด share กด Subscribe เพิ่มกำลังใจที่ดีให้กับตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันฮะครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับผมไปกันที่ข่าวแรกดีกว่านะฮะประจำวันนี้เลยนะครับก็เป็นเรื่องของบทสัมภาษณ์แล้วกันควันหลงที่ผู้จัดการทีมของเรานั้นให้สัมภาษณ์ออกมาหลังจบเกมที่เราพ่ายคริสตัลพาเลซไป2-0นะครับบทสัมภาษณ์เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นผ่านหูผ่านตากันบ้างแล้วนะครับในเว็บไซต์ต่างๆนะแต่ผมก็อัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะฮะเป๊ปบอกว่าเรื่องใบแดงเนี่ยนะมันอาจจะเป็นใบเหลืองหรือว่าเป็นใบแดงก็ได้มันอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการเลยแล้วก็ความคิดของเขาถึงประตูที่เราทำได้ในช่วงครึ่งหลัง 1-1 เนี่ยผมคิดว่าไลน์แมนเนี่ยคงบอกว่ามันเป็นลูกล้ำหน้านะครับเป๊ปกล่าวหลังจบเกม แต่เราเนี่ยไม่ได้แพ้เพราะเรื่องพวกนี้เราเสียประตูแรกแล้วไม่สามารถยิงคืนได้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีช่วงที่ดีประมาณ20นะครับถึง30นาทีในครึ่งหลัง ช่วงนั้นเราทำได้ค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลย แต่เมื่อคุณนะได้มาเล่น 50 นาทีแบบ 10 ต่อ 11 คนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยสำหรับทีมแบบพวกเรา เพราะว่าคุณต้องมีกระบวนการแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเหมาะสมที่สุดนะฮะนักเตะเนี่ยโชว์ character แล้วก็ความพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่าน่าเสียดายที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันผิดพลาดไปหมดในเกมนี้ และเราก็แพ้ในที่สุด นะครับเป๊ปยังได้ชื่นชมคริสตัลพาเลซต่อไปด้วยนะบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีเกมรับที่แข็งแกร่งมิดฟิลด์3คนนะฮะป้องกันได้ดีแล้วก็ชนะการดวล1-1 แล้วก็แย่งบอลกลับมาคืนได้บล็อกลูกยิงก็ได้นะแล้วก็หลังจากนั้นพวกเขาก็ใช้ลูก counter attack กับทางผู้เล่นที่มีความเร็วอย่างวิลฟริดซาฮาหรือว่าจอร์แดนอายิวในแนวหน้าของพวกเขา มันยากมากเพราะว่าเราต้องรับมือกับการเล่นแบบนั้นของพวกเขานะครับพวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นที่ดีมาก ผมบอกไว้แล้วหลังจากเกมกับไบรตันเนี่ยเราต้องเตรียมใจทันที เพราะว่าเกมนี้เนี่ยที่เราพบกับพาเลสเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ยากมากๆ ผมเห็นการเล่นของพวกเขากับทีมไบรตันแล้วก็อาร์เซนอลนะดังนั้นผมรู้ดีว่าคริสตัลพาเลสนั้นชนะได้ยากแค่ไหน และพวกเขาก็แสดงให้พวกเราเห็นแล้วในวันนี้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากแค่ไหนนะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเกี่ยวกับ ความผิดพลาดของทีมนะในเกมพบกับพาเลสในบ้าน แล้วก็ชื่นชมทางพาเลสด้วยได้ว่าทำการบ้านมาอย่างดี แล้วก็มีคุณภาพนะมีนักเตะที่ดีอยู่ในทีมล้นทีมเลย นะครับ ไปกันที่คนต่อมานะฮะคนที่เรียกได้ว่า ดวงแตก ในวันนั้นอย่างอาเมริกลาป็อกนะครับก็เรียกว่าแจกตั้งแต่ต้นเกมนะคือหลังแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ จนเป็นที่มาของประตู 1-0 ในช่วงต้นเกม แล้วก็ไปโดนใบแดงด้วยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของช่วงครึ่งแรก เจ้าตัวก็ได้ออกมาขอโทษนะครับผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของตนเองนะอย่าง Twitter นะครับเจ้าตัวก็ได้พิมพ์บอกว่าผมผิดเองและผมเองก็รู้สึกผิดหวังมากๆกับผลการแข่งขันในวันนี้ นะมันยากที่ได้ใบแดงครั้งแรกในสีเสื้อตัวนี้ของผม ต้องให้เครดิตกับทุกคนที่ต่อสู้ร่วมกันในสนามจนจบ ผมเองต้องขอโทษทุกคนสำหรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้ แต่ว่าเราเนี่ยยังมีอะไรต้องทำอีกมากมาย แพ้ไปด้วยกัน ชนะไปด้วยกัน ผมขอบคุณสำหรับทุกแรงสนับสนุนที่ไม่มีเงื่อนไขที่มีมาให้ผม นะนี่ก็เป็น ความรู้สึกของไอเมริกลาป็อกนะที่ออกมาขอโทษเพื่อนร่วมทีม ออกมาขอโทษแฟนบอลที่ทำให้ผิดหวังนะครับ ผมก็เชื่อว่าเจ้าตัวเองก็คงจะผิดหวังในฟอร์มการเล่นของตัวเองเหมือนกันนะครับ พอมันผิดพลาด มันก็โอ้โหไม่มีความปราณีให้กับนักเตะเลยเนาะมันก็ผิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่ ดวงไม่ดีแล้วกันสำหรับกองหลังรายนี้ที่ผ่านมาเขาก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมาตลอดนะที่ลงเล่นคู่กับรูเบน ดิอาสก็อย่าเอา การแข่งขันนัดเดียวเนี่ยฟอร์มนัดเดียวไปตัดสินเขาแล้วกันนะครับพอเขากลับมาก็ให้โอกาสเขาเชื่อว่าเขาจะกลับมาพร้อมกับความมั่นใจเต็มร้อยนะครับสำหรับอาเมริกลาป๊อกสู้ๆนะฮะแฟนบอลทุกคนคอย support คุณอยู่นะครับ ไปกันที่คนต่อมาเป็นกองหลังเช่นเดียวกันนะกัปตันทีมของเราอย่างทาง รูเบน ดิอาสนะครับดิอาสเนี่ยออกมายอมรับนะว่าตอนนี้แมนซิตี้ของเราไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนะแล้วก็ยังต้องปรับปรุงพัฒนาแล้วก็เดินหน้าต่อสู้กันอีกนะครับดิอาสบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเสีย3แต้มที่สำคัญมากๆไปแต่นี่มันคือฟุตบอล นะใช่เลยเราไม่มีความสุขกับผลการแข่งขันหรอก นะแต่เราเนี่ยต้องมองไปข้างหน้า แล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดจริงๆแต่ถึงกระนั้นทีมก็ต้องต่อสู้ต่อไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปทุ่มเททุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันไม่เพียงพอจริงๆเราจะสู้ต่อเพื่อคว้าชัยชนะมาให้ได้ในเกมถัดไปนะดิอาสกล่าวหนทางยังอีกยาวไกลแล้วมาคอยดูกันว่าจบฤดูกาลนี้มันจะเป็นอย่างไร นะครับนี่เป็น คำพูดออกมาจาก กัปตันทีมคนเก่งของเราอย่างรูเบน ดิอาสว่าเราเนี่ยแพ้ได้นะไม่เป็นไรแต่ว่าเราต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้รวมไปถึงถ้วยต่างๆที่เราก็ตั้งความหวังไว้เช่นเดียวกันอย่าง UCL หรือว่า FA Cup ที่เรายังเหลืออยู่เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของนักเตะเยาวชนของเราบ้างอย่างเจมส์แม็กเอทีนะครับเป็นการอัปเดตมาจากสื่ออย่าง The Sun นะครับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้นกำลังไม่ค่อยสบายใจกับสถานการณ์ของนักเตะ ดาวรุ่งรายนี้นะครับเนื่องจากทางเจมส์แม็กเอทีตอนนี้ยังไม่ได้ต่อสัญญาระยะยาวกับสโมสรออกไป นะครับแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าการจะเจรจามันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเนื่องจากเจมส์แม็กเอทีนั้นก็มีความชื่นชอบในสโมสรดังในพรีเมียร์ลีก2สโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยซึ่งเชื่อกันว่านะครับถ้ามีข้อเสนอมาจาก2สโมสรนี้เนี่ยแล้วเจ้าตัวยังไม่ได้ต่อสัญญากับซิตี้ออกไปในระยะยาวเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่เรือใบสีฟ้าของเราต้องเสียมิดฟิลด์ดาวรุ่งคนนี้ออกไปจากทีมให้กับแมนยูหรือลิเวอร์พูลก็เป็นได้นะครับดังนั้นสโมสรตอนนี้เนี่ยวิตกกังวลมากๆกับสถานการณ์นะแล้วก็เร่งจะเจรจาต่อสัญญากับเจมส์แม็กเอทีให้ได้นะครับต้องจับตาดูกันต่อไปว่าสโมสรจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าในการต่อสัญญาดาวรุ่งอนาคตไกลนะครับของเรารายนี้ออกไปให้ได้นะก็ขอให้ต่อสัญญาสำเร็จแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าเขาเนี่ยในอนาคตจะเป็นกำลังหลักให้กับชุดใหญ่ของเรือใบสีฟ้าเราอย่างแน่นอนนะอย่างเจมส์แม็กเอที นะครับผม ไปดูกันที่เรื่องของพี่บ่าวกุลกันบ้างนะครับ หลายๆคนเนี่ยโอ้โหได้ข่าวแล้วใจไม่ดีเลยผมได้ข่าวว่าใจไม่ดีเหมือนกันนะครับเขาบอกว่ากุลเนี่ยนะฮะหายใจไม่ออกนะครับในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะก็เป็นเกมในบ้านนะที่บาร์เซโลนาเตะกับ อาราเบสนะครับแล้วก็เสมอกันไป1-1 ในเกมนั้นเนี่ยนะกุนอาเกโรนั้นต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะครับเนื่องจากเจ้าตัวนั้นมีอาการที่ อยู่ดีก็จับที่หน้าอกนะครับอย่างภาพแล้วก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยหายใจไม่ออกนะฮะแล้วก็ทิ้งตัวลงไปนอนนะครับแล้วทีมแพทย์เนี่ยก็ต้องมาดูอาการแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนตัวออกไปนะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลทันที นะครับอัปเดตเบื้องต้นเนี่ยกุนซือขัดตาทัพของทางบาร์เซโลนาอย่างเซกี้บาควน นะครับก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับ อาการของกุลไว้คร่าวๆบอกว่าผมได้รับแจ้งมาว่าเขารู้สึกเวียนหัวอย่างหนัก แล้วก็ผมเพิ่งรู้ด้วยว่าเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะแล้วก็คงพูดอะไรไม่ได้มากจนกว่าจะรู้ข้อมูลที่มากกว่านี้ นะครับก็ ต้องให้กำลังใจพี่บ่าวกันต่อไปนะครับแต่จริงๆน่าจะไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วน่าจะถึงมือหมอแล้วนะครับแต่ว่าอาการเนี่ยมันก็เป็น แสดงออกมาเป็นในๆแล้วนะว่าเหมือนกุลจะมีปัญหาในเรื่องของหัวใจ นะครับแล้วก็ระบบการหายใจที่หัวใจเนี่ยมันเต้นเร็วผิดปกตินะครับทำให้อาจจะมีอาการหายใจไม่ออกหน้ามืดแล้วก็ หายใจไม่ทันนะครับซึ่งอาจจะส่งผลระยะยาวในการ เล่นฟุตบอลอาชีพของเขาก็เป็นได้นะครับไม่แน่นะ ถ้ามันเป็นอาการหนักขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องปิด เรียกว่าปิดเส้นทางในการค้าแข้งออกไปเลยนะครับสำหรับ พี่บ่าวกุลของเราก็ขอให้อย่าเป็นอาการที่มันหนักหนาแล้วกันนะก็ยังอยากเห็นฟอร์มการเล่นของเขาในฟลอย่านะครับถึงแม้ว่าจะเล่นให้กับบาร์เซโลนาก็ตามนะก็เป็นกำลังใจให้เซอร์จิโอ กุนอาเกโรกันเยอะๆแล้วกันนะครับอย่างน้อยเขาก็เป็นตำนาน ที่เรียกว่าโอ้โหตำนานที่ไม่มีวันดับตำนานที่ไม่มีวันลืมของเรือใบสีฟ้าเราอย่างแน่นอนนะสำหรับ เซอร์จิโอ กุนอาเกโรนะครับสู้ๆนะพี่บ่าวนะ ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับไปกันที่เรื่องสุดท้ายข่าวสุดท้ายนะที่มีมาอัปเดตกันเป็นเรื่องของทางแบ็กซ้ายนะของทางเอซีมิลานที่ก็เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับอย่างติโอ เฮอร์นันเดสนะฮะเป็นข่าวมาจากทางสื่อในอิตาลีอย่างเกาโชมากาโตอัปเดตออกมาบอกว่าทางเอซีมิลานตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งดำเนินการในการเจรจาต่อสัญญากับทางทีโอ เฮอร์นันเดสออกไปนะครับในสัญญาระยะยาวเนื่องจากต้องการที่จะกันท่านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังพุ่งเป้าแล้วก็เล็ง แบ็กซ้ายรายนี้ของเอซีมิลานเนี่ยแบบตาเป็นมันเลยนะเพราะว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนซิตี้เนี่ยมันก็ยังขาดหายไปเนื่องจากกรณีของทางเบนจามินเมนดี้เนาะที่มีเรื่องเกี่ยวกับ การติดคุกนะขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่ตอนนี้นะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็น่าจะหมดอนาคตในถิ่นเอติฮัดไปเรียบร้อยแล้วและซิตี้ก็มีความจำเป็นในการเสริมแบ็กซ้ายอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตีโอเองเนี่ยก็เป็นแบ็กซ้ายที่ซิตี้เองจับตามองอยู่แล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยกับ AC มิลานนะครับต้องมารอดูกันว่ามิลานจะต่อสัญญากับตีโอเอร์นันเดสออกไปได้หรือไม่ถ้าต่อออกไปได้เนี่ยนะซิตี้เองก็อาจจะมีงานหนักนะครับหรืออาจจะต้องเปลี่ยนเป้าหมายไปหาคนอื่นที่ก็มีข่าวก่อนหน้านี้อย่างกริมาโดเองนะครับหรือรายอื่นๆที่อาจจะมีรายชื่อใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในตลาดหน้าหนาวนะครับหรืออาจจะเป็นซัมเมอร์หน้า นะฮะนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันนะแล้วก็ตอนนี้หมดเวลาของตาแล้วกับการรายงานข่าวประจำวันใน Channel TCityzens นะตาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย